จำใจอยู่กับผัวฝรั่ง ที่เขารักผู้ชาย ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เขามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เรื่องนี้จริง ๆ แล้ว เอ่อ น้องเขาน่าสงสารมาก เขาอยู่กับผู้ชายคนเนี้ย ฝรั่งคนเนี้ย เขาแต่งงานมาอยู่กับฝรั่ง เอ่อ อยู่กับฝรั่งจนมีลูก สอง คนทุกคน มีลูก สอง คน ตอนนี้การที่น้องเขามีลูก สอง คนเนี่ย น้องเขาก็ดูแลลูก ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป ก็คือน้องไม่ได้ทำงาน เพราะว่าต้องดูแลลูก ส่วนฝรั่งก็ไปทำงาน เอ่อ น้องเขาบอกหนูมีลูกคนที่ สอง หลังจากมีลูกคนที่ สอง เนี่ย เอ่อ สามี คือสามีก็ทำงานหนัก สามีก็บางครั้งสามีก็จะไป เอ่อ ไป holiday คนเดียว สาเหตุก็คือว่า เอ่อ มีลูก สอง คนบางครั้ง เอ่อ เราไม่สะดวก หนูก็ไม่สะดวกที่จะไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปแค่ คือเขาทำงานหนัก อยากจะพักผ่อนแค่ สอง อาทิตย์ อย่างเงี้ย หนูก็ให้เขาไป ตอนนี้หลังจากที่มีลูกคนที่ สอง เนี่ย ผัวหนูเปลี่ยนไป เขาไม่อยากแตะต้องเนื้อตัวหนูเลย แล้วก็ไม่อยากที่จะอะไรกับเราทั้งสิ้น แต่เขาก็ยังเป็นพ่อของลูกอยู่ แต่ไม่อยากจะถูกเนื้อถูกตัว ไม่อยากจะอะไรกับเราเลย ทั้ง ๆ ที่แต่ก่อนนั้นก็คือว่า เป็นผัวเมียกันปกติธรรมดาทุกคน คราวนี้มันเริ่มไม่ธรรมดา น้องเขาก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ หรือว่าสามีเราไปติดผู้หญิงอื่น หรือว่าสามีเรามีผู้หญิงอื่นกันแน่ ก็ด้วยความสงสัยเนาะ ก็เก็บความสงสัยนั้นในใจคนเดียว ก็ตอนหลังก็ได้ เอ่อ คุยกับผัว ผัวก็ไม่ยอมรับ ผัวบอกว่าไม่มีอะไร อะไรอย่างงั้นอย่างงี้ แต่ แต่ก็ผัวก็ยัง ก็ ก็ถอยห่างจากเราเหมือนเดิมนะคะทุกคน มันมีระยะห่างเกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราและสามีของเรากันแน่ แล้ววันหนึ่งน้องเขาก็ไป เอ่อ จับได้ว่าสามีอะได้แชทคุยกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งผัวเนี่ยเวลาที่มี เอ่อ ข้อความเข้ามาในมือถือเนี่ย ผัวเขาก็จะพูดชื่ออันนั้นออกมา คือมันเป็นชื่อผู้ชายทุกคน มันเป็นชื่อผู้ชาย เขาจะพูดชื่อคนนั้นออกมา ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นเพื่อนเขา ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็จะติดต่อมาแทบทุกวันอยู่แล้ว ติดต่อมาแทบทุกวัน ก็ตอบกันไปตอบกันมาระหว่างสามีกับผู้ชายคนนั้น โดยที่น้องเขาก็ไม่ได้ คือไม่ได้คิดระแวงทุกคน ไม่ได้คิดระแวงว่า เอ๊ะ อันนี้เขาจะยังไง ไม่ได้คิดระแวงเลย จริง ๆ แล้วน้องเขาบอกว่าตอนหลังน้องเขามารู้ว่าเป็นคู่ขากัน เขาเป็นคู่ขากัน แล้วคราวนี้พอเวลาก็ถึงเวลาที่จะไปประเทศไทยด้วยกัน น้องเขาก็ต้อง น้องเขาไปคนไทยเนาะ ไปต่างจังหวัด ไปหาพ่อหาแม่ ไปหาครอบครัว ส่วนสามีก็คือมีเวลา เรามีเวลาไป ฮอ ไป holiday เนี่ยน้อยมาก น้องก็บอกเรามีเวลาไป holiday น้อยมาก ฉะนั้นก็สามีก็จะไปรอที่สถานที่ท่องเที่ยวก่อน เอ่อ สถานที่ เอ่อ ตามชายทะเลก่อนเงี้ย คือน้องเขาก็จะไปหาแม่ พ่อแม่เขา สามสี่ วัน ไม่ได้ไปนานนะทุกคน ไป สามสี่ วัน เพราะเขามีเวลาไปประเทศไทยแค่ สาม อาทิตย์ ประมาณนั้น ก็สรุปแล้ว เอ่อ ที่ไปประเทศไทยครั้งนี้แหละ ครั้งสุดท้ายนี่แหละ ก็เลยไปรู้ความจริงว่าสามีเราอะ ที่แชตกับเพื่อนน่ะ จริง ๆ มันไม่ใช่เพื่อน จริง ๆ เป็นแฟน เพราะว่าสามีเราไม่เที่ยวบาร์ ไม่ไปบาร์ แต่สามีเราไปกับผู้ชายคนหนึ่ง ไปกับผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่า เอ่อ ล่ำบึกเลย ประมาณว่าเหมือนไม่ได้เหมือนผู้ชายอะ เออ ไม่ได้เหมือนผู้หญิงอะทุกคน ไม่ได้เหมือนผู้หญิง ไม่ได้เหมือนว่า เออ น้องเขาเป็นสาวสองหรืออะไร ไม่ใช่ คือเขาเป็นผู้ชายจริง ๆ เลยอะ เขาก็จะไปเที่ยวกับคนนี้ แล้วก็บอกน้องเขาว่า เออ นี่ฉันไปนู่นไปนี่ ฉันไปกับคนนี้ อย่างงั้นอย่างงี้ ก็ไปด้วยกัน น้องเขาก็เลี้ยงลูก เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย จนตอนหลังเนี่ย คือมันเหมือนความรักสุกงอมนะทุกคน เหมือนความรักสุกงอม อดใจไม่ไหว เอ่อ เมียก็เหมือนกับแบบ เอ่อ ไป holiday เนาะ ก็อยากจะมีความสัมพันธ์กับสามี เออ หลังจากลูก ลูกหลับประมาณนั้น สามีเขาก็ เขาอึดอัดอะทุกคน เขาแสดงความอึดอัดให้เรารู้เลยว่าเขาไม่ชอบและไม่ต้องการแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็น้องเขาก็เลยคุยกับ เออ เธอ เราเป็นยังไงเหรอ เธอไม่รักฉันแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ ก็ถาม เขาก็เลยพูดความจริงให้ฟังว่า เขาเนี่ย ไม่ชอบผู้หญิงแล้ว ตอนเนี้ยเขาชอบผู้ชายด้วยกัน เออ ฉะนั้นเขา เวลาที่เขามีความรู้สึกกับเราอะ เหมือนแค่ แค่ว่าคนในครอบครัว ทุกคน คนในครอบครัว เพราะเราอะมีลูกกับเขา แต่ตอนเนี้ยเหมือนเขารู้ตัวตนของเขาแล้วว่า เขาไม่ได้ชอบผู้หญิง เขาชอบผู้ชาย แล้วเขาจะมีความสุขที่เขาได้อยู่กับผู้ชาย ความสุขมาก เขาบอกว่าเขาทำงานมาเหนื่อย อันนี้มันตอบโจทย์เขาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่ามันคือ มันใช่หมดอะ แต่ แต่คราวเนี้ยทุกคน เมียเนี่ยมีลูกกับผัวสองคนเนี่ย แล้วมารู้ว่าผัวชอบผู้ชายอะ เมียทีแรกก็ต้องช็อกใช่ไหมทุกคน ก็ช็อก น้องเขาก็เสียอกเสียใจ จนกลับไปประเทศตัวเองที่ เอ่อ กลับไปบ้านตัวเอง ตัวเองก็เลี้ยงลูก ตัวเองไม่ได้ทำงานนะทุกคน ก็ ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเหมือนเดิม ส่งลูกไปโรงเรียน กลับมาเก็บกวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน อันนู้นอันนี้ แต่ใจก็คิดว่า ผัวเราไม่รักเราแล้ว ผัวเรา เอ่อ แค่มีความผูกพันกับเราเฉยๆ เขาก็บอกนะคะทุกคนว่าเขามีความผูกพัน ฉันยังมีความผูกพันกับเธอ เหมือนเธอคือคนในครอบครัวฉัน ฉันไม่ได้อยากเสียเธอไป แต่ถ้าเกิดว่าเธอคิดว่าเธอรับไม่ได้ ฉันก็ไม่ห้ามเธอ คือถ้าจะขอหย่ากับเขา เขาก็ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าเกิดว่าไม่หย่ากับเขา อยู่แบบนี้ เขาก็ไม่ได้ห้ามอีกเช่นกัน คราวนี้มันเป็นอะไรที่สาวไทยเนี่ยต้องคิดแล้ว เราจะเลิกกับเขา แล้วเราจะอยู่ยังไง ไหนจะลูก งานเราก็ไม่มีทำ แล้วถ้าเกิด เอ่อ แล้วเราจะยังไง คือชีวิตสับสนของผู้หญิงคนหนึ่งอะ สับสนไปหมด จนร้องห่มร้องไห้ คิดนู่นคิดนี่ คิดมาก บางครั้งไม่อยากมีชีวิตอยู่ เพราะด้วยความเสียใจว่าเราอุตส่าห์มาตั้งครอบครัวกับฝรั่งคนหนึ่ง มาอยู่ยันต่างประเทศ แล้วเขาเป็นแบบนี้ ชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไป เราจะอยู่ยังไง ลูกเราจะไม่มีพ่อ ถ้าเราเลิกกันไป ถ้าเราเอาลูกกลับประเทศไทย แล้วต่อไปอนาคตลูกเราจะเป็นยังไง มีลูกกับฝรั่ง แต่ทำให้อนาคตของลูกหมดลง เพราะเรื่องตรงนี้หรือ หรือเราจะทนอยู่ต่อไป เพราะผัวก็ไม่ได้อยากเลิกกับเรา เขาก็คิดกับเราคือคนในครอบครัวเขาเช่นกัน จะเอาอย่างไรดี น้องเขาเลยตัดสินใจ ยอมอยู่ต่อ ทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน น้องเขาบอกทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกัน และเป็นการอยู่แบบชินไปซะแล้ว ชินกับการที่ว่าใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนร่วมบ้าน เหมือนคนในครอบครัว แต่ว่า เออ ทะเบียนสมรสยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่ ส่วนสามีเวลาไปเที่ยวไปไป holiday ด้วยกันไปประเทศไทยด้วยกันน่ะสามีก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองกับผู้ชายของตัวเองที่ตัวเองชอบเหมือนเนี้ยเขาชอบผู้ชายคนไหนเขาก็ไปเอากับผู้ชายคนนั้น คือเขาเป็นความชอบของเขา บางครั้งอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกัน เอ่อสามีก็ เอ่อไป holiday คนเดียวสองอาทิตย์สามอาทิตย์ คือเขาก็ไปมีชีวิตของเขา ส่วนน้องเขาเนี่ย ที่เขาทำใจที่แรกอะทำใจอยู่เพราะลูกอะทุกคนทำใจอยู่เพราะลูก เพราะว่าห่วงลูกกลัวชีวิตลูกลำบากกลัวจะลูกจะเป็นยังไงไม่รู้จะทำยังไง กลัวลูกไม่มีอนาคต ก็ใช้ชีวิตของตัวเองหลังจากลูกโต คือลูกก็เริ่มเข้าเรียนตอนนี้พอเริ่มเข้าเรียนน้องเขาก็เริ่มหางานทำ เริ่มเริ่มหางานทำเริ่มทำงาน เริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นว่า เฮ้ย เมื่อเราได้ทำงานเราได้มีชีวิตของตัวเอง คือแค่อยู่บ้านเดียวกันเหมือนเพื่อนร่วมบ้านกัน แต่ว่าต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองอะกลับมีความสุขกับการที่เราเอาชีวิตเราไปผูกกับเขาแล้วคิดว่าเขาคือผัวเราทำไมเขาทำแบบนี้อะไรอย่างงี้น้องเขาบอกตอนหลังอะพี่ หนูมีความสุขเวลาหนูเห็นเขาไปเดินกับผู้ชาย หนูไม่มีความรู้สึกว่าเสียวหัวใจหรือว่าเจ็บแปลบในหัวใจเหมือนแรกๆหนูไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นเลย ตอนนี้หนูมีความสุขมากเขาก็อยู่ชีวิตของเขาหนูก็อยู่ชีวิตของหนู หนูก็ยังเป็นแม่ ส่วนเขาก็ยังเป็นพ่อ ส่วนเอ่อลูกก็ไม่ได้รับรู้ว่าพ่อเป็นอะไร พ่อกับแม่เลิกกันแล้ว ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง ก็ไม่ได้รู้ถึงตรงนี้ ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อันนี้ที่พี่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย พี่พี่หยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง พี่จะบอกว่าน้องเขาเป็นคนฉลาด เขาแก้ปัญหาอยู่กับปัญหาอันนั้น จนเขาอยู่ได้และทำใจให้อยู่กับมีความสุขกับตรงนั้นได้ และค้นพบตัวเองได้ โชคดีแค่ไหนที่น้องเขาอะไม่ตัดสินใจรับไม่ได้แล้วเลิกไปแล้วกลับไปอยู่ประเทศไทยแล้วเอาลูกกลับไปอยู่ด้วย คิดดูสิผู้หญิงไทยหลายๆคนน่ะที่เลิกกับผัวไป แล้วเออบางคนทิ้งลูกไว้ที่ต่างประเทศ บางคนเอาลูกกลับไปเลี้ยงที่ประเทศไทย อนาคตมันก็ เกิดความเจ็บปวดด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่อันเนี้ยเขาตัดสินใจที่จะอยู่ตรงนี้อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก ใช้ชีวิตว่า เออ ฉันอยู่กับลูกนะ แต่ เราไม่ได้หย่ากัน เรายังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ค่าใช้จ่ายในบ้านสามีก็ยังออกอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่เขาไปมีชีวิตของเขา ส่วนน้องก็ไปมีชีวิตของน้อง หมายถึงว่าน้องก็ไปทำงานมีเพื่อนมีฝูง เออ บางวันน้องก็ไปปาร์ตี้บ้าง ผลัดกันดูลูกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้เป็นผัวเมียกัน ส่วนสามีก็ไปมีผู้ชายของเขา อันนี้เขาฉลาดในการที่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ต่อ โดยที่ว่าเขาไม่เสียลูกเขาไป คือแล้วไม่ทำให้ลูกลำบาก ส่วนตัวเขาเอง ตอนนี้เขาก็มีความสุขกับชีวิตที่เขาเป็น อันเนี้ยเรื่องเนี้ยเป็น เป็นเรื่องดีๆที่พี่อยากจะมาเล่าให้น้องๆฟัง ก็น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเรื่องแบบเนี้ย ใครที่เจอปัญหาแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ฝรั่งเป็นแบบนี้เยอะนะ ใครที่เจอปัญหาแบบเนี้ย ลองเอาเรื่องน้องเขาไปลองตัดสินใจดูสิ ทำแบบที่น้องเขาทำเนี่ย น้องเขาบอกแรกๆเขาทุกข์ทรมานใจเหมือนกันนะ แต่พอหลังๆ พออยู่ไปอยู่ไป ชินกับ อันนี้แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกรักเขาเหมือนผัวเรา หรือว่าเหมือนเขาว่าเขาเป็นของเราอะไรอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นน้องเขาก็มีความสุขในชีวิตที่เขามีตรงนี้ ก็ใครมีชีวิตแบบนี้ หรือว่าเคยเจอเรื่องแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์แนะนำน้องเขาได้ อันนี้น้องเขามาเล่าชีวิตเขาให้ฟังว่าเขาใช้วิธีแก้ปัญหาแบบนี้ ส่วนน้องๆคนอื่นเนี่ยที่ว่าเคยเจอเรื่องแบบนี้หรือเคยเห็นเรื่องแบบนี้ แล้วใช้ เอ่อ วิธีแก้ปัญหากันอย่างไร ก็มาแนะนำกันได้ เพราะบางคนน่ะกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็มี แล้วแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะไปปรึกษาใคร ไม่กล้าจะไปเล่าให้ใครฟัง เพราะว่าเป็นเรื่องอับอาย บางคนตัดสินใจผิด บางคนตัดสินใจถูก ก็พี่ก็ขอให้ เอ่อ เพจของเราเนี่ยเป็นเพจแนะนำกันเรื่องดีๆ แล้วก็แนะนำกันดีๆ ไม่ทะเลาะกัน ไม่อะไรกัน คือน้องๆคนไหนที่เขาทุกข์ใจมา ที่เขามาอ่านเจอ มาเจอเรื่องอะไรที่คล้ายๆเขา เขาจะได้นำคอมเมนต์นั้นไปช่วยในการตัดสินใจของเขา เพื่อมันจะได้ไม่มีการตัดสินใจผิดพลาดในวันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบาก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ